สรุปสั้นหลังเกมกับผม ออดี้ แอนฟิลด์ นะครับผมลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่าที่แอนฟิลด์นะครับ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาพูดคุยเรื่องของแท็กติกนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ความรู้สึกในเกมนี้แบบสั้นๆกันนะครับผม ก่อนจะเริ่มนะครับ มาเข้ากติกาของเราเช่นเคยฮะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่า Man of the Match ในเกมนี้ทุกคนครับเลือกใครให้เป็น Man of the Match นะครับ ถ้าสมมุติว่าพิมพ์ชื่อแล้วมันยาวไป พิมพ์เบอร์มาก็ได้นะพิมพ์เบอร์หลังเสื้อมาก็ได้ นูนเยส กดเบอร์เก้านะครับ เทนอาร์โนพิมพ์เบอร์หกหก ขอให้พิมพ์มา หรือว่าใครสะดวกพิมพ์ยาวๆ ว่าทำไมคนนี้เล่นดี เพราะอะไรให้เป็น Man of the Match ก็พิมพ์มาแล้วกันนะครับผม อ่ะ เรามาไล่เรียงเกมนี้ในสไตล์แบบสบายๆแล้วกันนะฮะ คือผมอาจจะไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องแท็กติกเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าพูดแล้วมันก็จะซ้ำไปซ้ำมา ยูเอ่อเจอร์เก้นคล็อปในยุคในการคุมลิเวอร์พูลเนี่ยแท็กติกก็จะคล้ายๆกัน มีการสลับสับเปลี่ยนจุด บางจุดบ้างของเกม มีการสลับบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างเกมนี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเข้าแท็กติก เดี๋ยวพูดเรื่อง สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนนะฮะ มีอลิซงเบเกอร์ มีเทรนต์อาร์โน มีโจเอลมาติป มีโจโกเมส แล้วก็มีแอนดี้โรเบอร์สัน ซึ่งเซตนี้นะครับ เป็นเซตที่ได้คลีนชีทครั้งแรกของฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ กองหลังครับ เอ่อ กองกลางครับใช้เป็นเคอร์ติสโจน อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซโบสไลนะครับ แล้วก็กองหน้าตัวจริงเนี่ยเป็นดิอาส เป็นนูนเยส แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ สามคนยืนหน้า เพราะว่านูเยสเองก็ฟอร์มดีมาจากเกมนิวคาสเซิล เกมนั้นก็เป็นสุดยอดเกมนะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันที่รายละเอียดการเล่น ในเรื่องของแท็กติกในเกมนี้ก่อนละกัน เกมนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะแปลกใจนิดนึงครับ ผมแปลกใจทั้งคล็อปแล้วก็แปลกใจทั้งอูไนเอเมรี่ด้วย วันนี้เนี่ย เหมือนมันจะเข้าทางลิเวอร์พูลไปซะหมด เข้าทางคล็อปไปซะหมด ก็ต้องส่วนหนึ่งต้องให้เครดิตเจอร์เก้นคล็อปด้วย วันนี้สังเกตได้เลยว่า เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นจ่ายบอลออกบอลได้ลุ้นตลอดนะครับ ตำแหน่งเบอร์หกที่เทรนต์หุบเข้ามาเนี่ยเขาออกบอลสร้างโอกาสให้เพื่อนได้เยอะมากนะครับ จังหวะการตักบอลข้ามลายกองหลัง อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของการยิงประตูเกือบทั้งหมดเลย เป็นจุดที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นลุ้น การทำประตูเข้าไปมีโอกาสทำประตูเยอะมากๆในเกมนี้ วันนี้ต้องชมเทนต์ครับในเรื่องของเกมรุก เกมรับเนี่ยก็ยังมีติดๆขัดๆเหมือนเดิม มีลูกหลุด มีลูกจะพลาด มีอะไร <laughs> มีแตะบอลเกือบจะเสียไป จ่ายบอลเกือบโดนแย่งอะไรก็ยังมีอยู่ แต่นัดนี้ถือว่าน้อยนะครับ เป็นกัปตันทีมครั้งแรกด้วยนะครับ ถือว่าน้อยครั้งนี้ แต่การออกบอลสุดยอดมากนะครับ การขยับขึ้นมาเป็นเบอร์หก แล้วตักบอลให้ซาร่า ตักบอลให้นูนเยส ตักบอลให้กับหลุยส์ดีอาร์สในพื้นที่ว่าง โอ้โห วันนี้ ต้องยอมรับเขาจริงๆครับในเรื่องการจ่ายบอล แล้ววิลล่าเองเนี่ย กองหลังเนี่ยก็ไม่ได้ดันสูงมากนะ แต่ก็ถือว่าสูงอยู่ดี เหมือนพยายามจะเล่นเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลเหมือนกัน พยายามที่จะบีบ พยายามที่จะ press มัน พื้นที่ในแต่ละครั้งที่อาโนตักบอลข้ามให้ซาร่า ตักบอลให้นูนเยส มันดูเหมือน มันน้อยนะครับ พื้นที่ระหว่างกองหลังกับประตูของวิลล่า มันน้อย แต่อาโนก็ตักบอลเข้าไปได้ มันมีพื้นที่ที่น้อยมาก แต่มากพอที่จะสร้างโอกาส ให้กับ ซาร่าและก็นูนเยสเข้าไปทำประตู วันนี้มันดูดีมาก เกมนี้อยากให้ยึดอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ การตักบอลจากแนวลึกไปในพื้นที่ว่างและให้ใช้สปีดของกองหน้าเข้าไปทำประตู มันหลากหลายมาก มันหลากหลายมาก เกมเนี้ยจะเล่นแบบเนี้ยเป็นหลักนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มีไหมมีแต่น้อย จะเน้นการทำชิ่งเคาะออกซ้ายขวา บอลจะไปอยู่ที่ซาร่าเยอะมาก ก่อนหน้านี้ สามสี่ นัดที่ผ่านมาจะสังเกตว่าบอลเดี๋ยวไปซาร่าอีกแล้ว ซาร่าเนี่ยแทบจะเป็นคนที่ออกบอล เป็นคนที่เริ่มเกมรุก แต่พอนั้นเนี่ยเทนตัก เดี๋ยวตัก เดี๋ยวตัก เยี่ยมจริง อันนี้คือชอบสุดๆเลยนะครับ กองกลางเราอย่างที่ได้เคยบอกไปบ้างแล้วนะครับ ว่าการที่มีโซโบ มีแม็กกี้เนี่ย มันมันเติมเต็มดีมาก มันเติมเต็มดีมาก ผมชอบทั้งคู่เลย แต่ว่า หลายคนอาจจะชอบโซโบมากกว่า ซึ่งผมเข้าใจนะ มันวิ่งเยอะ มันโดดเด่น มันจ่ายบอลดี มัน มันแบบ มันดี แต่ แต่ว่าแม็กกี้อ่ะ แม็กกี้ แม็กก้าเนี่ย ผม ผมชอบติดแม็กกี้นะ เพราะแม็กก้ามันชอบไปนึกถึง อ่า สตีฟแม็กมานามาน แม็กกี้เนี่ย บอลสมองแบบ สุดๆอ่ะ คือจังหวะตัดได้ก่อน ออกบอลดี ไม่ลนลาน คือแม่ง แม่งโคตรคุ้มอ่ะ เป็น สามสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยแบบคุ้มมาก คือผมบอกก่อนเลยว่าฤดูกาลเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อไปสกรีนเป็นแอนนี่โรเบอร์สันนะ แล้วก็วางแผนว่าตัวต่อไปจะเป็นเทน แต่ถ้าเทนอ่ะมันยังแบบ หลุดหลุดอยู่อย่างเงี้ย ยังมีเดี๋ยวหลุดพลาดเหมือนนัดก่อนอะไรเงี้ย ผมจะสกรีนแม็กอลิสเตอร์ ผมชอบมาก แม่ง แม่งออกบอลฉลาด ออกบอลเนียน เข้าถึงบอลก่อน ตัดบอลก่อน คือ สมองอะ สมองแม่ง สุดๆจริงๆตัวนี้ เหมือน เหมือนดูแบบชาบี เอร์นันเดส เหมือนดูแบบแฟรงค์แลมพาร์ดอะไรเงี้ยคือแบบ บอลสมองตัวนี้แบบ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วคุณ ของจริง ของจริงของแท้เลยตัวนี้นะครับผม อ่ะ คือ อูไนก็ ก็ไม่รู้จะปิดยังไงเหมือนกัน คือพื้นที่ระหว่างแดนหลังกับ ประตูมันก็น้อยแล้วอ่ะ เพราะวิลล่าเองก็อยากจะสู้อยู่เหมือนกัน เขาก็ไม่ดันขึ้นเยอะ แต่ลิเวอร์พูลก็หาจังหวะในการตักบอลเข้าไปทำจนได้นะครับ นี่ก็คือ จุดหลักในวันนี้อย่างที่บอกไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยในใจผมนะ ในใจผมเนี่ย การที่เอาเทรนต์ขยับมาเป็นเบอร์หก แล้วเปิดบอลแบบเนี้ย มันสุดยอดอยู่แล้ว มันสุดยอดตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่อยากให้คล็อปใช้วิธีนี้เนี่ยตั้งแต่ นาทีแรก จนถึงนาทีที่หกสิบแบบเกมเกมนี้ เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยก็จะคาดเดาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะตักบอลยาวมาที่เทนต์ เขาก็จะมาโจมตีฝั่งเทนต์ พื้นที่ที่เทนต์ดันขึ้นไป แล้วมันก็จะมีช่องโหว่ตรงนั้น นะครับ เดี๋ยวมันจะมาแบบนี้เรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันโดนอย่างเงี้ยมาหลายต่อฤดูกาลแล้วนะครับ อย่างที่เคยบอกไปใครเป็นแฟนช่องอยู่มานานเนี่ย ผมก็จะบอกเสมอว่า เฮ้ย ทำไมเทนต์มันถึงโดนเจาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคู่แข่งเนี่ย เราจะไปเจาะฝั่งไหนครับ เราจะเจาะฝั่งที่มีแอนดี้โรเบอร์สันกับฟานไดค์เหรอ มันก็ไม่เจาะอยู่แล้วครับ มันก็ต้องไปเจาะฝั่งที่มีโกเมสมาติด มีเทนต์ มันเจาะง่ายกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย เทนต์มันก็เลยเป็นจุดที่โดนโจมตีอยู่ตลอด แล้วพอถ้าคู่แข่งรู้ว่าเทนต์ดันขึ้นมาเล่นเป็นเบอร์หก ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีที่เก้าสิบเนี่ย มันก็จะเป็นจุดในการที่จะโจมตีอีกนะครับ ยกเว้นว่าเราจะหาวิธีในการปิดช่องตรงนั้นนะครับ อย่างไรนะครับ ซึ่งอ้าววันนี้ทำได้ดีนะ เพราะว่าก็โดนโจมตี ทางฝั่ง ฝั่งที่เทนเติมขึ้นมาเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับ ถือว่าเอาอยู่ หลักๆน่าจะมีแค่นี้นะครับ ในเรื่องของแท็กติก เพราะว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหลายๆอย่างมันก็เข้าทางลิเวอร์พูลทั้งหมดนะฮะ นาทีที่นาทีที่สามเนี่ยลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับ จากโดมินิกโซโบสไลที่ ยิงแถวสองเข้าไปจาก เท้าซ้ายซึ่งก็ เออ ลูกยิงแถวสองที่หลายคนคิดถึงตั้งแต่การขาดหายไปของสตีเวนเจอราร์ดก็ในฤดูกาลนี้เนี่ยแหละครับ จะได้กลับมามากขึ้น เริ่มเห็นกันบ้างแล้ว จากการยิงของโซโบ จากการลองส่องของแม็กกี้ เริ่มได้เห็นกันบ้างแล้ว ก็น่าจะ ทดแทนความคิดถึงสตีเวนเจอราร์ดกัน ได้นะครับ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ยังครองเกมบุกทำได้ดีมาก วันนี้เล่นดีมาก กองกลางของเรานี่แบบ มันต่างกับฤดูกาลที่แล้วแบบเยอะมากๆ ขนาดว่ายังไม่ได้มีเบอร์หกนะ เออ แต่ว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยดูจะ ดู drop ๆไปนิดนึงวันนี้ ดันขึ้นสูงไปหน่อย ดันขึ้นสูงไปหน่อย มันก็เลยได้บอลน้อยไปนะครับ อาจจะเพราะโดนคล็อปสั่งด้วยนะฮะ แล้วก็มานาทีที่ ยี่สิบสอง นะครับ เป็นจังหวะนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เทนตักให้ซาร่า แล้วก็ซาร่าก็จ่ายมาที่นูนเยส นูนเยสก็ซัดเต็มๆนะครับ เข้าประตูไป อ่า เข้าประตูไป ไม่ช ไม่เข้า ไปชนเสา แล้วก็กระดอนมาถึงแมตตี้แคสทำเข้าประตูนะครับ ลูกต่อมาเลยเดี๋ยวจะพูดว่าทำไมดาร์วินนูนเยส ถึงไม่ได้ลงเท่ากับกักโปนะครับ เดี๋ยวจะพูดหลังจากเกมนี้ อ่า นาทีที่ ห้าสิบห้า นูนเยสครับ จ่ายให้กับซาร่า ก็คือเป็นลูกเตะมุม เตะมุมมาแล้วนูนเยสเนี่ยก็ไปโฉบเข้าไปโขกแหละ แต่ว่าบอลมันเลยไปถึงเสาสอง ซาร่าก็เข้ามา tap in ง่ายๆ นาทีที่ ห้าสิบห้า ลิเวอร์พูลนำ สามศูนย์ สาเหตุที่นูนเยสได้ลงน้อยกว่ากักโปครับ ถ้าใครสังเกตการเล่นของนูนเยส เมื่อเทียบกับกักโปแล้วเนี่ย ไม่ว่ากักโปจะเล่นเป็นหน้าเป้า หรือว่าเล่นเป็นกองกลางก็ตามเนี่ยนะครับ สังเกตกันไหมครับว่านูนเยสจะได้บอลน้อยกว่ากักโปเยอะมาก มีส่วนร่วมกับทีมในการลงมาเชื่อมบอลเชื่อมเกม ดึงตัวประกบน้อยกว่ากักโปแบบ ผมว่าครึ่งต่อครึ่งอะถ้าเทียบกัน แต่สิ่งที่นูนเยสมีมากกว่ากักโบในตอนนี้นะ ในตอนนี้นะ คือ Impact ของเขาในการที่มันถึงจังหวะทำประตู เขายังไม่ได้ยิงประตูก็จริงนะครับในเกมนี้ แต่ว่าเราเห็นไหมครับว่ามันสับไกลแต่ละครั้ง มันหลุดเข้าไปแต่ละทีเนี่ย มันตุ้ม ตุ้ม ตุ้มตลอด ชนเสาเข้าประตู ยิงชนคาน สองนัด อ่า นัดที่เจอนิวคาสเซิลก็เห็นแล้วว่ามัน มันมีโอกาสปุ๊บเนี่ย มันตุ้ม มันเป็นประตู มันได้ลุ้นประตูแบบจังหวะแบบจังๆตลอด ซึ่งตอนนี้กักโปยังไม่ถึงจุดนั้นในการจังหวะที่ยิงประตู แต่ถ้าในเกมที่มันได้เสียเปรียบมากๆเนี่ย เสียเปรียบแบบวิ่งไล่บอลตามหาไม่เจอ การมีกักโปครับมาช่วยไล่บอล มีกักโปมาช่วยเชื่อมเกม มันก็จะมีประโยชน์ตรงนี้ ดังนั้นผมว่าถ้าใครได้ฟังคลิปนี้ก็น่าจะพอเข้าใจได้ว่าทำไมบางเกมกักโปลง ทำไมบางเกมนุนเยสลง ทำไมบางเกมคล็อปเลือกกักโปก่อนนูนเยสนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันดีทั้งคู่ มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาสองคนนี้ใช้ในตอนไหน อ่า นะฮะ แล้วก็ถ้าพูดตรงๆหลังจากนี้เนี่ย หลังจากที่เรานำ สามศูนย์ แล้วเนี่ย สัก เลยไปถึงนาทีที่ เจ็ดสิบ เนี่ยไม่มีอะไรแล้วครับ เล่นแบบประคองตัวแล้ว เล่นแบบเก็บตัวแล้วนะครับ ตัวสำรองที่ลงมาก็มีกักโปลงมานะครับ มีโจต้า มีเอเลียสลงมานะครับ ดีอาร์ตออก เคอร์ติสโจนออก นูนเยสออกนะครับ แล้วก็มีชาเรลคอนซ่าที่ลงมาแทนอาโนที่มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย แล้วก็วาโตรุเอนโดนะครับ ลงมานาทีที่ แปดสิบเจ็ด แทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ อ่า ก็มาพูดรายคนสักนิดหนึ่งแล้วกัน รายคนนะครับ ก็ อ่ะก่อนจะรายคนนะ ลิเวอร์พูลวันนี้เนี่ยมีโอกาสยิงทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งนะครับ การครองบอลเนี่ย หกสิบสี่ นะ วิลล่า สามสิบหก พาสบอลเนี่ย เปอร์เซ็นต์พาสบอลสำเร็จ ส่งบอลสำเร็จสูงมากนะครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดๆ นะครับ เอ่อ การโดนกลางอากาศชนะ แปด ครั้ง แล้วก็มีลูกเตะมุม เจ็ด ครั้งนะครับ ซึ่ง เป็นเกมที่ perfect perfect มากๆ ทั้ง จังหวะการยิงประตู ทั้งฟอร์มการเล่น ทั้งนี่เสียได้อย่างเดียวคือดูเยสไม่มีประตูนะครับ แต่มี Impact กับเกมชัดเจนแหละนะครับผม เบเกอร์ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เบเกอร์ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แอนดี้โรเบอร์สันดู ดูเริ่มกลับมาฟิตแล้วนะครับ แอนดี้โรเบอร์สันกลับมาฟิตแล้ว เติมเกมรุกเกมรับได้ยอดเยี่ยมนะครับ เทรนต์อาร์โนวันนี้อย่างที่บอกชมไปเยอะแล้ว ตักบอลได้อันตรายทุกจังหวะ สุดยอด สุดยอดมาก อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดถึงเรื่องแท็กติก บางคนอาจจะสงสัย หรืออาจจะไม่สงสัยก็ตาม แต่ผมจะพูดไว้ ทำไมอาร์โนเนี่ยมันไปยืนอยู่ตรงเบอร์หก แล้วมันถึงได้มีโอกาสออกบอลเยอะมาก ทั้งนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้โซโบก็ได้ ใช้แม็กอลิสเตอร์ก็ได้ ใช้เคอร์ติสโจนออกก็ได้ สิ่งหนึ่งที่อาร์โนมันมีมากกว่าคนพวกนี้ก็คือ ความแม่น ในเรื่องของบอลยาวนะครับ แล้วพอนึกภาพนะครับ นึกภาพโจน แม็กอลิสเตอร์ โซโบ ดันขึ้นไป หรือมีตัวประกบอยู่แล้ว ถ้าพวกนี้มันมีตัวประกบอยู่แล้ว คนที่คอยสวิชขึ้นมาช่วย มันจะมีพื้นที่ว่างเยอะขึ้น อ่า นึกออกไหมฮะ ถ้าสมมติแม็กอลิสเตอร์ สมมุติเล่นแผน สี่ สาม สาม เหมือนกันเนี่ย สามคนของลิเวอร์พูลเนี่ย กองกลางเนี่ย มันก็จะโดนคู่แข่งประกบอยู่อย่างเงี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไอ้สามคนที่มันดันขึ้นไป มันก็จะโดนคู่แข่งที่ตามไปประกบอีกสามคน พอมันมีอาร์โนที่สวิชเข้ามาปุ๊บเนี่ย อาร์โนจะมีเวลา มีพื้นที่ในการคิดในการออกบอลได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นจุดที่ทำให้อาร์โนเนี่ยมาเล่นตรงนี้ได้ดี และเขาก็มีคุณสมบัติในการออกบอลยาวได้ดีด้วยครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไม มันถึงไม่ใช้คนอื่นในการเล่น มาเล่นในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่านี่แหละมันมีพื้นที่มันมีเวลานะครับ โซบอสไลเป็นอีกเกมนึงที่เล่นได้ดีมากๆ ทั้งเกมรุกเกมรับสร้างสรรค์แบบสุดๆ สุดยอดคุ้มมาก ผมว่าณวันนี้เนี่ย ผ่านมา สาม เกม สี่ เกมไม่มีใครสงสัย ในดีลของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แล้วก็โดมินิกโซโบสไลแล้ว เล่นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่จะเป็นดีล สอง ดีลที่โคตรคุ้ม ยืนตัวหลักยาวๆครับ สอง คนนี้ เคอร์ติสโจนอย่างที่บอกไปวันนี้บทบาทน้อยไปหน่อย เพราะว่า ดันขึ้นสูง นะครับ ดันขึ้นสูงแล้วก็อาจจะด้วยเพิ่งเพิ่งหายเจ็บกลับมาด้วย เพิ่งหายเจ็บกลับมาด้วย แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ไม่ได้ขี้เหร่ถือว่าใช้ได้นะครับ ลุยดิอาสก็ทำได้ดีนะครับ เป็น คนที่ปั่นป่วน นะครับ ปั่นป่วนแนวรับของ วิลล่ามากกว่าซาร่าด้วยซ้ำนะครับ ด้วยความรวดเร็ว นะครับ ขณะที่ซาร่าวันนี้ก็ดู drop ไปนิดนึง แต่ก็ยังอันตรายอยู่ในเรื่องของการเข้าหาประตู แล้วก็การดึงตัวประกบนะครับ นูนเยสสำหรับผมวันนี้ทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีในเรื่องของการวิ่งหาพื้นที่หาช่องอย่างที่เราบอกแหละ อย่างที่เคยคุยกันไว้แล้วว่าก่อนที่จะซื้อมาว่าเนี่ยคือจุดแข็งของนูนเยส การวิ่งหาช่องนะครับ การวิ่งสายหาช่องหาพื้นที่ มันเป็นจุดเด่นของนูนเยสตั้งอยู่เบนฟิกตั้งแต่อยู่เบนฟิก้าเลยครับ แล้วจุดเด่นของนูนเยสอีกอย่างหนึ่งคือ การสับไกยิงประตู การวางเท้า การวางเท้าของนูนเยสเนี่ย การที่มันยิงแต่ละครั้งมันเข้ากรอบเกือบทั้งนั้น ผมว่ายิงเข้ากรอบแบบร้อยครั้งอ่ะ นูนเยสยิงหลุดกรอบประมาณสิบครั้งไม่เกิน มันวางเท้ายิงบอลแม่นมาก ไม่เชื่อลองสังเกตดูนะครับ นูนเยสตัวนี้เล่นดี แต่ถ้าจะให้ปรับต้องมาปรับ จุดแข่งกับกักโปนะครับ ก็คือต้องมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่านี้สักนิดหนึ่ง ที่เหลือคือดีหมดละ เล่นแบบนี้แหละนะครับ เล่นแบบนี้แหละ โดยรวมๆครับ ออดี้ แอนฟิลด์ ขอบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เป็นเกมที่หลายคนทวินหา เพราะว่าแฟนลิเวอร์พูลก็มักจะบ่นว่าแหมมันชนะยากเหลือเกิน นัดนี้นำตั้งแต่ สาม นาทีแรก แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม ได้ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกลับไปครับ สุดยอดนะครับ อ่ะ ดูมาจนถึงตรงนี้คิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรพิมพ์มานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยว่า Man of the Match ของคุณในเกมนี้คือใคร สำหรับผมเอางี้แล้วกัน นานๆทีจะมันมีชื่อคนคนนี้นะครับ ผมให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ใน part ของเกมรุกเป็น Man of the Match แล้วกันนะครับผม อ่ะ พิมพ์มันเข้ามานะครับผม แล้วก็ติดตามกันต่อนะครับ ติดตามกันต่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ